ผมถ่ายให้ครบรอบเลยนะเพื่อนๆรอบหนึ่งอะประมาณ3 โล ถ้าตรงนี้มันก็จะไม่มีถนนนะคือนะซ้ายมือมันจะเป็นที่สำหรับให้น้องหมา นี่บางคนเขาก็พาลูกมา ขี่จักรยานเพื่อสุขภาพออกกำลังกายอะไรก็ได้เพื่อน ให้ดีต่อสุขภาพหมด สวัสดีเพื่อนวันนี้3SorStory จะมารีวิวการขี่จักรยานในเมือง ว่าเราขี่ที่ไหนที่ปลอดภัยนะเพื่อนถ้าในกรุงเทพเนี่ยที่เราชอบ มาปั่นเนี่ยก็จะเรียกว่าสวนรถไฟแต่ถ้าชื่อทางการก็คือสวนวชิระ เบญจทัศน์นะเพื่อนก็คือเป็น1 ใน 4สวนสาธารณะตรงนี้ก็คือมีอยู่4โซนที่ในแถวจตุจักรนะก็อันแรกจะเป็นสวนจตุจักร สวนหนึ่งแล้วก็มีสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วก็สวนจากภูผาสู่มหานทีก็คือถ้าภายในสวน รถไฟเนี่ย ก็เนื้อที่ใหญ่ๆสุดประมาณ375ไร่ แล้วก็ในส่วนของ รถไฟเนี่ยมันก็จะมีอุทยานผีเสื้อสำหรับเด็กๆเนี่ยก็เอามาดูได้นะอยู่ในนี้เหมือนกันแล้วก็จะมีโซนต่างๆมากมายจะเป็นโซนของโตโยต้าเขามาทำอ่ะเป็น เมืองจำลองการขับรถ แต่ว่าตอนนั้นเราไปเราก็ไม่เห็นเปิดนะแต่ว่าก็มีอยู่ลองไปดูแต่หลักๆก็คือเด็กเด็กก็จะมีที่เล่นอะไรกับเด็กกัน
มีลูกค่ะไถ
มีลู่ไถมีลู่ไถสไลเดอร์แล้วก็จะเป็นส่วนในส่วนของ สนามบาส ประมาณ 2-3 สนามบาสนะที่เห็นนะ ก็ใครก็ลองมาดูได้นะเพราะว่ากว้างอยู่ที่นี่ก็น่าสนใจเราไปดูกัน <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะเพื่อนๆว่าเป็นยังไง ประวัติของสวนรถไฟเนี่ยชื่อเต็มก็คือวชิระเบญจทัศน์ใช่ไหมเป็นนามพระราชทานมาจากร.10 องค์ปัจจุบันที่ตอนนั้นน่ะมีพระชนมพรรษา50 พรรษาก็คือเป็นการเฉลิมฉลองครบ50 พรรษา ในช่วงพลเอกชาติชายชุนวันก็เลยได้พระราชทานนามของสวนรถไฟขึ้นมาเป็น ชื่อทางการก็คือวชิระเบญจทัศน์นะแต่ก่อนมันจะเป็นสนามกอล์ฟของการรถไฟซึ่งพอในช่วงนั้นน่ะชาติชายเอกชาติชายชุนวันเนี่ยก็มีมติกับทางรัฐมนตรีเนี่ยจะให้เป็นสวนสาธารณะตั้งแต่ปี 2545 ส่วนเส้นทางจักรยานก็รอบหนึ่งจะตกประมาณ3 โล แล้วแต่การขี่ของเราหรือว่าอยากจะขี่เราก็ขี่ก็ได้นะเพื่อนก็คือปกติจะขี่เป็นเส้นทางเดียวนะไม่มีสวนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมาก็ดูทิศทางให้ดีๆ แล้วก็บริเวณการขี่จักรยานกับบริเวณวิ่งเนี่ยก็จะแยกกันนะถ้าเป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็จะเป็นโซนขี่จักรยานแต่ถ้าเป็นโซนอื่นเนี่ยก็จะเป็นโซนสำหรับคนเดินวิ่งเราก็อย่าไปขี่ ตรงนั้นนะเพื่อน อันนี้เส้นทางก็จะเป็นในส่วนของป่านะเพื่อน มันจะมีโซนที่มันแบบเข้ามา ในสวนกับ เลาะ ตามพวก เส้นทางจราจรนะ ถ้าตรงนี้มันก็จะไม่มีถนนนะข้างๆมันก็จะเป็นป่าค่อนข้าง หนาทึบเหมือนกันนะ เส้นทางก็คือเป็นเส้นทางวันเวย์นะเพื่อน เป็นเส้นทางสีเขียวนี่แหละ ช่วงเย็นๆน่ะจะมีเรียกว่าเด็กมาปั่นเยอะนะ ก็จะค่อนข้างจะจราจรแออัดนิดนึง หลังประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ คนจะเริ่มน้อยแล้วก็เริ่มใช้ความเร็วได้มากขึ้น ตอนปั่นก็ต้องคอยดูด้วยนะเพื่อน คือถ้า เราปั่นไม่เร็วมากอ่ะ เราก็ต้องพยายามชิดซ้ายเอาไว้ เพราะว่ามันจะมีรถจักรยานที่เขาขี่เขาเร็วกว่าเนี่ยเขาจะแซงขวา ก็คือเป็นกฎปกติเลยนะเพื่อนเนาะ ก็คือถ้าเราช้าเราก็อยู่ซ้าย เหมือนรถยนต์เหมือนกันขวานะครับ บางคนก็จะบอกนะว่าแบบรถมา แซงขวานะครับอะไรเงี้ยมันคนเขาก็จะไม่ได้พูดนะก็ต้องระวังกันเองเพื่อน แต่ถ้าบางคนนะเขาขี่เป็นกลุ่มอ่ะอันนั้นเขาจะบอกสัญญาณดีนะ เพราะว่ากลุ่มมันจะอันตรายนิดหนึ่งเพื่อนถ้ามันเกิดการชนแล้วมันจะล้มกันนะเนาะ ขวานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ครบรอบเลยนะเพื่อนๆรอบหนึ่งอ่ะประมาณ3โล 2.9 กว่า ก็ถามว่ามันมีทางตรงมันมีนะแต่ว่าจะไม่เยอะ ถ้าทางตรงจริงๆก็จะเป็นแบบ ทาง มีอยู่2ที่เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะ เส้นทางมันก็จะไปโค้งไปโค้งมาเนี่ยบางทีบางช่วงก็มีขึ้นเนินนะเพื่อนแต่ลงเนินก็มีบ้างแต่ไม่เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นทางเรียบกับขึ้นเนิน คือคนขี่หลากหลายบางทีก็แบบเป็นนักจะขี่จักรยานเขาก็จะเอาจักรยานมาเองใช่ไหมเพื่อน บางคนก็จะแบบมาเช่าขี่อ่ะ แต่บางคนเขาไปแบบเป็นแบบต่างชาติอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ อาจจะชิดขวาเนาะบ้านเขาชิดขวาอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูดีๆนะเพื่อน หรือบางคนน่ะ ขี่จักรยานไม่ค่อยเก่งอย่างเงี้ย เขาต้องดูดีๆเพราะเขาจะขี่ไม่ค่อยตรงเนาะเขาอาจจะแบบ แถมาหาเราได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อน ตรงเนี้ยซ้ายมือนะซ้ายมือมันจะเป็นที่สำหรับให้น้องหมา ให้น้องหมาแมวเนี่ย มาเล่นได้ ก็จะมีแบบว่าเจ้าของนิยมเขาพามาทางซ้ายมือแล้วเพื่อน แต่ส่วนใหญ่จักรยานก็เลนสีเขียวนั่นแหละเพื่อน แต่บางทีก็จะมีคนมาเดินนะก็ต้องระวังบางทีเป็นมุมอับอะไรเงี้ยเวลาเลี้ยวไปเราก็ต้องดูด้วย อย่านะคะ ทางขวานะคะ นี่บางคนเขาก็พาลูกมาจักรยานให้เช่าก็จะมีหลายแบบนะเพื่อน มีทั้งแบบ ปั่นเดียว หรือว่าเป็นแบบ ที่ให้เด็กซ้อนก็มี วันนี้ก็จะเป็นเนินนิดนึง ทางตรงก็จะมีเมื่อกี้ที่เห็นมานะเพื่อนหนึ่งทางหนึ่งเส้นทางแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวไปอ่ะก็จะเจออีกเส้นทางหนึ่งมันเป็นทางตรงเลียบ เขาเรียกว่าเลียบคลอง ที่มันจะ ขนานกับถนนนะเพื่อน ตรงนี้ระวังเพื่อนบางทีบางคนเขาก็เดินสวนมาหรือบางทีเด็กน้อยเงี้ยขี่มา ก็ไม่ทันเห็นตรงนี้ จะเป็นทางตรงยาวซ้ายมือจะเป็นแบบ ถนนที่ใช้สัญจรนะเพื่อน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงกว่าๆเพื่อน คนก็จะ เยอะนิดนึงเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมด้วย นี่ก็จะใกล้ครบ1รอบไปแล้วประมาณ 2.9 กว่าๆโลนะเพื่อน มีแยกนึงที่ต้องระวังนะคือตรงนี้ คือเขาจะมีคนเดินเยอะตรงเนี้ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็นเส้นจักรยานแล้วเขาก็เดินตัด สำหรับคนที่แบบเพิ่งเคยมาเขาจะไม่รู้ใช่ไหม เราก็ต้องระวังตรงนี้แหละ เนี่ยครบหนึ่งรอบแล้ว เป็นยังไงเพื่อนๆถูกใจไหมสำหรับ ขาขี่จักรยานผมว่ามันดีนะแต่ว่าเส้นทางมันอาจจะไม่ได้กว้างมาก แล้วก็ ไม่ได้เรียบมากหรือว่าตรง ใช้ความเร็วได้สูงไม่ได้สูงเนาะ แต่ว่ามันถ้าถามว่าขี่แบบเอากำลังอ่ะมันได้นะ แล้วก็เอาความธรรมชาติเนี่ย ขับไปเราก็ไม่เครียดเนาะ เราก็เอาบรรยากาศเราท่านดีก็คือมันจะไม่ได้ร้อนอ่ะ เพราะมีต้นไม้ตลอด สำหรับใครที่แบบ อยากออกกำลังกายในเมืองเงี้ย ก็ลองมาดูได้นะ ส่วนนี้ต้นไม้เยอะมาก แต่นิดนึงเพื่อนๆคือผมมาเคยล้มที่เนี่ย2 รอบแล้ว ก็คือ มันจะมีเขาเรียกว่าช่วงฝนตกอ่ะ แล้วพื้นมันยังไม่แห้งใช่ไหมเพราะตรงช่วงเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าโซนที่แบบต้นไม้เยอะมันก็จะแห้งช้า ทีเนี้ยพอมันลื่นมันชื้นอ่ะ มันจะลื่นเวลาเข้าโค้งก็เข้าเบาๆหน่อยแต่สำหรับคนทั่วไปผมว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้ามาแบบซิ่งๆเทโค้งมาเนี่ยเจอแน่นอน ล้มแน่นอนผมเจอมาแล้ว หวานนะครับ
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยเกียร์ดังๆอ่ะขึ้นไปเลยครับวันนี้
ไม่มีน้ำตาลใช่เกตเรดใหม่ ทุกคน
คน
อันนี้สภาพหลังขี่เสร็จ วันนี้ขี่กี่โลก่อนนะ
ง่าย 15
เอานี้ขี่ไม่เยอะ
อ่ะ 36.66
นี่ขี่แฟนขี่ได้ 36.66 ก็คือโค้งมันเยอะ
ไม่
พอเราได้ความเร็วใช่ไหมเพื่อนๆ โค้งอ่ะ ที่รีวิวไปเนาะ มันก็จะหักศอก ซ้ายบ้างขวาบ้าง บางทีก็มีรถข้างหน้าบ้าง แล้วบางช่วงอ่ะทางมันก็ไม่ค่อยเรียบ ทีเนี้ยมันก็กินกำลังเยอะ คือถ้าเราจะขี่เร็วๆอ่ะ
อืม
เราก็ต้องแบบเบรกแล้วก็ต้องเร่งเงี้ย มันก็จะเหนื่อยกว่าปกติ อย่างถ้าเราขี่เรียบๆเรื่อยๆอ่ะ ไอ้นั้นอ่ะ เราถือว่าเราแบบใช้แรงคงที่ไม่ได้เยอะมาก
อันนี้เดี๋ยว
ถ้าทางเรียบที่เคยไปขี่อ่ะก็50โลก็ไม่ถึงกับหนักมาก แต่ถ้าที่เนี้ย50โลถือว่าก็โหดเหมือนกัน หรือถ้าจะอยากขี่50โลที่เนี่ยก็ต้องขี่แบบไม่เร็วมาก ขี่ชิวๆนิดนึง แต่ใช้เวลาหน่อย เกิน2ชั่วโมงอ่ะ
อืมมันแบบ
ใครสนใจก็มาขี่กันที่นี่ได้นะ ถ้าช่วงเย็นๆน่ะ จะคนจะเยอะนิดนึง เด็กอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากมีเวลาขี่ตอนเช้าเงี้ย
มีเด็กน้อย
ถือว่าเป็นเวลาที่ดีก็คือคนน้อย แล้วก็อากาศดี แต่ตอนเย็นก็ถ้าใครไม่สะดวกก็ต้องตอนเย็น แต่ตอนเย็นก็จะต้องหลัง1ทุ่มไปหน่อย แต่คนจะเริ่มบาง แต่ว่าแล้วแต่ช่วงด้วย
ขี่ง่ายกว่า
แต่ส่วนใหญ่อ่ะ คนก็เยอะตลอดนะ
มืดแล้วขี่ง่ายหน่อย แต่ว่าก็ควรจะมีไฟหน้าหลัง
ใช่ใช่ต้องมีไฟหน่อย เพราะว่าบางช่วงอ่ะ ถึงแม้ว่าไฟที่ถนนนะมันจะ มีเป็นประปรายนะ แต่บางช่วงมันก็มืด ยิ่งบางทีช่วงสี่แยกที่มันมีคนวิ่งตัดอ่ะ ตรงนั้นน่ะ มันก็จะมืดๆหน่อย บางช่วงมันมีก็อันตราย ถ้าใครแบบไม่ได้ดูเลย
ถ้าเรามีไฟก็จะทำให้คนที่วิ่งหรือเดินสวนทางเราเห็นเราได้ชัดเจนกว่าด้วย
ประมาณนี้นะทุกคนวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ มาที่นี่ได้สวนรถไฟ บ๊ายบาย
ไม่